เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง TommyLion นะครับ ก็จะมารีวิวโยฮันครับนะครับ ตัวร่าง ที วาย ที่เข้ามาใหม่นะครับผมและก็อีกตัวก็จะเป็นจีโนล่านะครับของ Warrior Pass นะครับที่เข้ามาว่าตัวไหนดีอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวมารับชมกันในเกมเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับหน้ากับดาวิดจิโนล่านะคะก็ตัวนี้ก็ค่อนข้าง ทำมาดีครับ เป็นตัวของพาร์ทนะที่เติมล่าสุดนะครับ ตัวนี้มากับเท้า ห้าห้า นะครับ เล่นได้ สอง ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น เอส ที แล้วก็ ซี เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ผมก็ train สามสิบ มาเรียบร้อยนะครับ กับเม็ดส้มนะครับ ตัวนี้พลังงานก็เป็น สี่ ดาวครึ่งนะครับ ถ้า skill ก็คือ ห้า ดาวเต็มเลย หลายคนก็แบบเลือกไม่ถูกนะครับ ว่าจะเล่นจีโนล่าหรือว่าโยฮันครับดี ผมก็เลยตัดสินใจนะทำคลิปแบบเอามายืนหน้าคู่เลย ว่าทั้งตัวแบบ โยฮันครับ หรือว่าจะเป็นตัวจีโนล่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นไส้ในนะครับคร่าวๆของจีโนล่านะครับผมก็ฝีเท้าก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับผมการยิง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ คือ สอง ตัวนี้อาจจะเด่นๆก็คือจะเป็นเท้า ห้าห้า นั่นเองครับแล้วจะเป็นเรื่องของความเร็วการจบสกอร์ และก็เป็นการเลี้ยงบอลครับผมตัวนี้ ส่วนไส้ในนะครับของคุณสมบัตินะคะในตัวจิโนร่านะคะตัวนี้ก็มีเป็น สี่ คุณสมบัตินะครับ ส่วนอัตรา work rate ก็จะเป็นสูงปานกลางนะครับ ก็คือตัวนี้จะขึ้นค่อนข้างดีนะครับ การขึ้นบอลขึ้นหาช่องพวกนี้ครับ แล้วก็การตั้งรับก็จะเป็นปานกลางครับ ก็คือลงมาช่วยบ้างนะครับ ก็คือไม่ได้ลงต่ำจนเกินไปนะครับ พลังแฝงหลักๆ ก็จะมี สี่ อย่างนะครับ ตัวนี้ก็ skill ติดตัวก็จะเป็น skill rainbow ก็คือยกข้ามหัวนั่นเองครับผมแล้วก็ท่าดีใจครับเป็นธนูสเปน แล้วก็มีเหนือชั้นนะครับผมแล้วก็อีกพลังหนึ่งก็คือเป็น playmaker นะครับตัวนี้ก็คือหลักๆที่มีเหมือนโยฮันครับก็คือจะเป็นเหนือชั้นกับ playmaker นะครับผมส่วนไส้ในหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ยฮะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็อัพได้นะครับ ตัวนี้อัพผมอัพสายฟ้ามาแล้วก็อัพวิ่งนะครับผมส่วนอีกตัวนะครับก็จะเป็นโยฮันครับครับ ตัวนี้ก็จะอาจจะส่วนสูงอาจจะไม่ได้สูงเท่านะครับ แต่ก็คือพอๆกันเลยครับเผลอๆตัวนี้มันหาช่องโหดกว่านะ เท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ ก็จะเล่นได้นะโยฮันครับก็จะเป็น เอส ที กับ ซี เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเม็ดส้ม สามสิบ เหมือนกัน พลังงานเป็น สี่ ดาวครึ่งเท่ากันครับ ถ้า skill ห้า ดาวเหมือนกันเลย เท้า ห้าห้า เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือโยนครับเรื่องเด่นๆก็จะเป็นเรื่องของฝีเท้าการจบสกอร์และการเลี้ยงบอลครับ ก็คือ สอง ตัวเนี้ยสไตล์การเล่นมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับ จะไม่ได้ค่อยต่างกันมากครับผม เท่าที่เล่นมานะครับ แต่ความการหาช่องหรืออะไรผมรู้สึกว่าโยฮันครับมันโหดกว่านะครับผมนะอัตรา work rate ก็จะเป็นสูงนะครับ ตั้งรับเป็นต่ำนะครับ ตัวนี้ skill หลักๆ ก็จะมีเหนือชั้นนะครับที่ เหมือนกันกับจีโนล่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่า playmaker นะครับที่ที่จะเล่นเพื่อทีมครับทำให้ทีมเล่นดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถคุมทีมได้อะไรได้ มีไว้นะครับ ก็เป็น skill ที่ดีนะครับผม และส่วนที่ skill ที่ต่างมาของโยฮันครับก็จะเป็นยิงไซก้อยนะครับที่มีเพิ่มเข้ามาครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างได้เปรียบหน่อยครับ แต่รูปลักษณ์อาจจะไม่ได้หนาเท่าจีโนล่านะครับ แต่เล่นจริงๆ ผมรับรองว่าโยฮันครับยังไงก็โหดกว่าครับ ตอนนี้ให้เป็นกองหน้าแบบโนหนึ่งเลยนะครับผมส่วนแผนที่จะใช้นะที่จะไปรีวิวกันก็จะเป็นหน้า สี่ ตัวนี้ครับผมยืนคู่กันอย่างนี้เลยจีโนล่ากับโยฮันครับนะครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวกันในเกมเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม มาดูลูกนี้ครับยามาวนะส่งให้จิโนล่าจิโนล่ายกขึ้นนะครับข้ามหัวเลยครับ แล้วก็จบสกอร์ไปเลยยิงเท้าไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าถนัด ห้าห้า อยู่แล้วครับ ก็คือถ้า rainbow ก็คือปรับมาใหม่ตอนนี้คือดีมากนะครับ ถ้า rainbow แต่ก่อนก็คือแบบถ้าเป็น skill ติดตัว rainbow ก็คือแบบไม่น่าเล่นแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือแบบมันปรับมาแบบมันยกขึ้นแล้วมันไปต่อได้แบบค่อนข้างเนียนกว่าเดิมครับ ก็คือเป็นท่าที่มีประโยชน์และน่ากลัวมากนะ ถ้าใครเล่นเป็นนะครับ skill rainbow นะครับสำหรับจีโนล่านะครับเรื่อง speed นะฮะอาจจะไม่ได้จะ speed เท่าตัวกับ แอล ดับเบิลยู ร่างหิมะนะที่ที่ที่เราเคยใช้มาครับตัวนี้เท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ ก็คือเป็นหน้าเป้าตัวนี้จะเด่นเรื่องจบสกอร์จะคมกว่านะฮะแต่ถ้าถามว่าความพลิ้วพลิ้วเท่าตัวกับ แอล ดับเบิลยู ร่างหิมะไหมร่างหิมะผมคิดว่าน่าจะโหดกว่านะ ถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู นะครับ และก็ส่วนโยฮันครับครับก็ตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรที่ต้องพูดมากเลยครับ เป็นตัวที่แบบโกงมากครับ ถ้าถ้าใครแบบผมเคยลองเล่น อาร์ ไน หรืออะไรมาก็ไม่เท่าไม่เข้ามือเท่าตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตอเลสหรืออะไรผมเล่นมาหมดแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้อ่าโยฮันครับเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็คือเม็ดส้มใช้ได้ยาวๆเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เพราะว่า เรื่องเวลาการตอกส้นหรือตอกอะไรเนี่ย คือโยฮันครับแบบทำได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างว่าล่ะครับจีโนล่าก็ตัวฟรีเล่นได้ขนาดนี้ผมก็คิดว่าแบบก็เก่งแล้วนะครับ ก็คือเท้า ห้าห้า ทั้งสองตัวถ้าเอามายืนยืนเล่นคู่กันอ่ะ ก็คือปีกปีกไม่ว่าจะเป็นตัว แอล ดับเบิลยู หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู ล่ะ จะเล่นดีขึ้นได้เห็นอย่างได้ชัดเจนเลยครับ เพราะว่าอย่างถ้าจีโนล่ายืนฝั่งนั้นนะครับ มันก็จะมีตัว R Playmaker นะครับก็ฝั่ง แอล ดับเบิลยู ก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นโยฮันครับยืนฝั่งขวาก็จะเป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู มันก็มี Playmaker เหมือนกันก็คือ มันสามารถสั่งงานเพื่อนเราครับ วิ่งหาช่องได้ดีมากๆครับ ส่วนมากอะไฮไลท์กว่าผมจะทำมาได้นะคือแบบทำยากมากครับ เพราะว่า สองตัวเนี้ย คือแย่งกันยิงแล้วก็ส่วนมากจะเป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู นะครับที่ยิงเยอะจริงๆนะครับลามีนยามาจะเจอกันคลิปหน้า ผมจะรีวิวลามีนยามาด้วยนะครับผมนะฮะก็ ถ้าให้เลือกจริงๆนะครับ ตัวนี้มันยังไงโยฮันครับก็เก่งกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นจีโนล่าผมยังมองว่าถ้าเอาตัว แอล ดับเบิลยู มาเล่นอะ ยังไงก็เก่งกว่าร่างนี้ครับ เพราะว่าร่างนี้อาจจะจบสกอร์คมกว่าแต่ร่าง แอล ดับเบิลยู อ่ะมันจะได้พิวได้ลูกดื้อครับ ส่วนร่างนี้ไม่ค่อยมีลูกดื้อเท่าไหร่นะครับผมมันอารมณ์เหมือนเล่น ตอเลสตอเลสล่างอ่าหิมะครับที่อัพมาเป็นเท้าห้าห้าอ่าผมอาจจะบอกประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยฮะก็มาดูกันเรื่อยๆครับ จังหวะนี้ปุ๊บนี่โยกมาครับ แล้วก็ยิงโอ้โห ช็อตนี้แบบยังสวยเลยครับเนี่ยเพื่อนส่งมาโยกปุ๊บแล้วแบบหายเลยเพราะว่าไม่ว่ามุมไหนก็ยิงได้นะสองตัวเนี้ยมันเป็นเท้าห้าห้าสองตัวนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไปเติมพาร์ทกันนะครับ เก็บไว้ใช้ก็ถือว่าโหดเลยได้เม็ดแดงมาใช้นะครับ ตัวนี้กับจีโนล่าล่างพาร์ทครับส่วนโยฮันครับก็ เก็บอีกยาวเลยครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างแพงครับอาจจะรอราคาลงมาอีกสักนิดนะครับ ก็ไปเอามาใช้กันได้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากให้รีวิวตัวอะไรนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้ครับ ผมอาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดมากนะ อยากให้ละเอียดกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ